มาขอคนละ1แชร์ ใครจะแคปเลขก่อนกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆนะจ๊ะชื่อว่าเฮง888นะคะ
เด็ก
โอเคค่ะแม่มา 10,000 คนหนูให้แคปทันทีเลยมา สวัสดีค่ะฝากกดแชร์ด้วยฝากกดติดตามเพจนี้ของเจนุกด้วยนะคะเดี๋ยวเจ๊จะมีการสุ่มแจก มีการแจกเหรียญหลวงพ่อปลดหนี้จากวัดพระธาตุวายโยนะคะ สาธุค่ะมาพัฒนาขึ้นเยอะเลยเมื่อก่อน2ใบเนี่ยมีประมาณ20หาง นะคะ2ใบมี20หางนะคะถ้าคือแบบ
ต้องได้
เจ๊ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นที่จะให้แบบ1หาง2หางอะไรอย่างเงี้ยเจ๊คือยังไม่ได้เก่งมีความสามารถขนาดนั้นนะคะคือถ้าใครแบบว่าหรือติหรือชมหรืออะไรเจ๊น้อมรับทุกคำเลยนะคะแบบว่าอุ้ยเจ๊นุกให้เลขเยอะจังยอมรับค่ะนะคะเดี๋ยวเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวเจ๊จะหาทุกคนค่ะขอคนละ1แชร์หน่อยเร็วนะคะก็ขอบคุณแบบทุกคำติคำชมนะคะก็คือเจ๊ยอมรับค่ะถ้าเป็นเรื่องจริงยอมรับนะคะไม่เถียงไม่ด่าไม่ก็คือยอมรับนะคะ
น้องเหมียวสีอะไร
นะคะคนเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองเนาะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
แถวใช่ไหม เนี่ย
ไม่ใช่เหมือนย่ำอยู่กับที่เนาะ
ไม่เอา น้องเหมียวหา
นะคะอ่ะโอเคมาทุกคนขามาขอคนละ1แชร์ถึง 2,000 แชร์ยัง
พูดอยู่ข้างบนใช่ไหมชุดนั้นอะ
นะคะใครจับเลขไหน เล่นเลขไหนขอให้เข้าขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังขอให้วันนี้เป็นวันของทุกคนขอให้วันนี้ทุกคนรับทรัพย์ในวันปีใหม่นะคะเป็นวันปีใหม่แบบปีใหม่จีนเนาะเป็นวันตรุษจีนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะถูก3ตัว2ตัวใครแบบว่า กำลังแบบเครียดเนาะอยากปลดหนี้อยากมีเงินใช้นะคะวันนี้เจนุขอให้ทุกคนสมปรารถนาทุกคนเลยนะคะสาธุค่ะ อ่ะทุกคนค่ะมา ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแล้วขอคนละ1แชร์มานะคะขออีก500แชร์ขออีก500แชร์ค่ะ ขออีก500แชร์ค่ะ มาแม่แม่
มันก็เสีย
สวัสดี 8,300 คนจ้า นะคะ
เป็นหมวยนิดนึงดิ รอหน้ารอหน้าแต่
ขอคนละ1แชร์เด้อ เลยนะคะถ้าเห็นเลขหนูแล้วชอบก็ตามนะคะ ตามได้เลยถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะถ้าเลขตรงใจหรือแบบ ก็ตามนะแม่นะ
หมวยรอหน้า
ลองมันใหม่ คลิปเมทัลลองดู
กดจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะจ๊ะ คน นี่นะคะ ที่เจได้ปล่อยไปนะอันนี้ก็คือใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะใบแรกนะคะใบแรกนะคะนี่ นะคะใบแรกนะคะ อุ้ย มึงรหัสอะไรของมึงอะ อะไร
95959595
ใบแรกนะคะอันนี้เจนุกได้ปล่อยไปแล้วใครจะตามก็ตามจะตามไม่ตามก็ได้นะคะแม่ อันนี้เลขความฝันนะครับคือไม่จะตามไม่ตามก็ได้นะอันนี้คือไม่ต้องแบบ เจไม่ได้เน้นนะคะเลขความฝันนะคะ คือเจนุกไม่ได้เน้นนะคะเลขความฝันนะคะไม่ได้เน้นแต่แบบ เหมือนตรงใจกับใครก็ชอบก็ตามนะคะอันนี้คือเลขความฝันเจนุกไม่ได้เน้นนะ ไม่ต้องตามก็ได้หรือตามก็ได้แล้วแต่นะคะแต่เจนุกไม่ได้แบบไม่ได้เน้นนะคะไม่ได้เน้น ไปเป็นสายด่วนนะคะสายด่วน สายด่วนนะคะสายด่วนนะคะ โอเคสายด่วนอ่ะ
อุ้ยอายคือ ดอกช้ำเลิศ
อันนี้คือออมสินนะคะเผื่อใครอยากตามออมสิน
อายเลิศชอบ
ออมสินเผื่อใครชอบนะเน้นรูดวิ่งนะคะออมสินอ่ะ
น่าจะเหมือนทางนี้
1 2 3แคปค่ะ
อะไรนะ
1 2 3แคปค่ะโอเค อ่ะแล้วก็ สายด่วนค่ะ1 2 3
เดี๋ยวติ๊กให้เองเดี๋ยวตอบให้เองนะ
4 5 6 7 8 9 10ทันกันเนาะแม่แม่ทันกันนะคะ โอเค